สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องการแสงทองมีเดียชาแนลครับ บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับ แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลย ก็เพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ ตลาดนัดแพะจังหวัดเลยครับ แล้วก็จังหวัด 5 จังหวัดหลักของอีสาน ครับซ่อมมีทั้งการ ตลาดนัดในรอบเดือนนะครับ ในแต่ละเดือนนะครับ ในส่วนของภาคอีสานนะครับ แล้วก็ทางภาคใต้ด้วยนะครับ ราคาแพะใต้180 บาท ตลาดนัดแพะ เปิดนะครับ แล้วก็ช่องเปิดด่านในการที่จะ มีการแพะส่งออกต่างประเทศนะครับ ก็ แพะในส่วนของแต่ละจังหวัดนะครับ แล้วก็ การเปิดด่านครั้งนี้นะครับ ทำให้ตลาดนัดแพะนั้นมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามลำดับนะครับ แล้วก็ทั้ง โซนของทางแพะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แพะอีสาน ส่งใต้นะครับ แพะอีสานตลาดเปิดในช่วงเดือน กลางเดือนนี้นะครับ พฤษภาคม แพะอีสานแพะบอลูกผสม แพะขุนนะครับ110 บาท105 บาทนะครับ ในต้นเดือนนี้ตั้งแต่ช่วง1 พฤษภาที่ผ่านมานะครับ ราคาแพะอยู่ที่105 บาท 110 บาทนะครับ ตลาดแพะเนื้อแพะนมทางภาคอีสาน มีอะไรกินบ้างอะลูก
เปลือกสับปะรดครับ
เปลือกสับปะรดนะครับวันนี้ น้องธันวา เปลือกสับปะรดเปลือกกล้วย แล้วก็ ทั้ง หญ้าสับนะครับ ก็จะมีกระถินนะครับ ในแต่ละวันนะครับ ก็จะมี อาหารแพะในรอบบ่ายแล้วก็รอบเย็นนะครับ ปลดล็อก เปิดด่านแพะส่งออกนะครับ ต่างประเทศ แล้วก็มีในส่วนของ แพะซึ่งมีการหมุนเวียนอยู่ในภายในประเทศเราด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ขอบคุณ FC ทาง กำแพงเพชรชัยนาทนครสวรรค์นะครับกาญจนบุรีทางลพบุรีด้วยนะครับพี่น้องพื้นที่ทางนครสวรรค์ เพชรบูรณ์นะครับพี่น้องทางน้ำหนาวด้วยนะครับ ขอบคุณน้องปิงปองจากทางน้ำหนาวด้วยแล้วก็พื้นที่ทางศรีสะเกษนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์ พื้นที่ทาง โซนทางตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพี่น้องทางสารคามร้อยเอ็ด ยโสธรอำนาจเจริญแล้วก็มุกดาหารพี่น้องพื้นที่ทางสกลนครนครพนม บึงกาฬหนองคายพี่น้องทางอุดรธานีแล้วก็หนองบัวลำพูนะครับรอยต่อทางขอนแก่น พี่น้องในส่วนของทางหนองบัวลำพูนะครับใกล้พื้นที่จังหวัดเลยแล้วก็ ส่วนหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ ชัยภูมิรอยต่อทางชุมแพขอนแก่นแล้วก็ทาง เมืองเลยนะครับ ไปทางภาคเหนือนะครับทางจังหวัดน่านทางเชียงใหม่ พิษณุโลกนะครับพี่น้องทางจังหวัดตากครับพื้นที่ทางเชียงราย นะครับแพะที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆของทางภาคเหนือนะครับ 8-9 จังหวัดนั่นเองแล้วก็พื้นที่ทางตอนล่างของภาคเหนือนะครับราคาแพะ105 บาท110 บาท นะครับ แพะในโซนทางภาคอีสานตอนบนด้วยนะครับแล้วก็ตอนทางสารคามกาฬสินธุ์ทางพื้นที่ทางชัยภูมิรอยต่อทางโคราช นะครับราคาแพะในพื้นที่ต่างๆก็คลุมพื้นที่ทั้งหมดนะครับ105 บาท110 บาท พี่น้องในแต่ละพื้นที่นะครับซึ่งมี ราคาที่แจ้งเข้ามานะครับภาคใต้175 บาท180 บาท นะครับพี่น้องทางสป.ลาวนะครับยังไม่มีนะครับพี่น้องทาง แม่ฮ่องสอนทางเชียงรายรอยต่อทางพม่า นะครับ แจ้งเข้ามาจากทางเชียงตุงนะครับ พี่น้องที่เลี้ยงแพะ จริงๆแล้วพี่น้องทางนู้นก็เลี้ยงกันแทบทุกบ้านนะครับอาจจะเลี้ยงตามภูเขาเลี้ยงตามโซนต่างๆราคา120 บาทนะครับทางนู้นก็ถือว่าราคาดีกว่าอีสาน นิดหน่อยนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ น้องแตงไทยนี่คือสุดป่วนที่สุดในฟาร์มนะครับ ชาแนน
1 เดือน
พ็อกเกนเบิร์กนะครับอันนี้ก็ชาแนนชามี่นะครับ น้องแตงไทยนะครับ สุดป่วนในเวลานี้ <laughs> ถ้าได้ออกมาข้างนอกนี่พอหายใจหายคอออกหน่อย ปกติเขาจะอยู่ด้านในนะครับ เนี่ย
เพิ่นป้อนกินดีอยู่
<laughs> ปอนกินดี น้องแตงไทย น้องแตงเปี้ยงครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ FC ที่ติดต่อสอบถาม เยี่ยมชมนะครับพื้นที่เลี้ยงแพะทาง จังหวัดเลย แล้วก็พี่น้องที่สอบถามราคาแพะนะครับ110 บาท105 บาท100 บาท กับการปลดล็อกด่านชายแดนนะครับเริ่มต้นเดือนพฤษภาคมนี้นะครับก็หวังว่าโอกาสดีๆของพี่น้องชาวแพะ จะได้มีโอกาสได้ลุ้นกับราคาแพะเดือนหน้า นะครับซึ่งหมายความว่าราคาแพะในเดือนหน้านั้นอาจจะดีขึ้นกว่านี้แล้วก็ สัญญาณบอกถึง เรื่องของ ราคาแพะที่ดีในอนาคตด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับพี่น้องชาวแพะที่เลี้ยงแพะ ปัจจัยเรื่องของต้นทุนราคาสถานการณ์หรือว่า สภาพอากาศในช่วงนี้หรือว่าพี่น้องที่กำลังจะคิดว่าจะเริ่มต้นในการเลี้ยงแพะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับสถานการณ์โควิด ที่บอกว่าดีขึ้นนะครับก็ดีก็ดีนะครับบางท่านก็บอกว่ายังไม่ดีบางท่านก็บอกว่า พอใช้ได้พอไปได้สำหรับ เรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับ เรื่องโรค เรื่องภัยประจำเดือนประจำช่วงฤดูกาลต่างๆนะครับซึ่งบรรจบในช่วงเดือนพฤษภาคมในช่วงกลางๆปีนี้ให้กำลังใจสำหรับพี่น้องสู้ๆนะครับแพะบอลลูกผสม กับสถานการณ์ด่านปลดล็อกในช่วงเดือนพฤษภาคมแล้วก็ทั้งโอกาสดีๆของพี่น้องชาวแพะที่จะมีโอกาสได้นะครับ คัดออกสำหรับแพะนมแพะเนื้อหรือแพะบอลลูกผสมก็ดีนะครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นโอกาสดีๆของเรากลับมาแล้วนะครับขอบคุณมากๆสำหรับพี่น้องที่ ติดตามทางช่องกานต์แสงทองมีเดียชาแนลครับ Subscribe กดกระดิ่งช่องกดติดตามช่องของเราวันนี้ขอบคุณมากๆเลย เพื่อนๆที่เยี่ยมชมนะครับขอบคุณน้องจากทางน้ำหนาววันนี้น้องปิงปองนะครับเยี่ยมถึงฟาร์มแสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยแล้วก็ทั้งน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับ by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มนะครับเข้าไปที่เพจนะครับสั่งจองเข้าไปที่กล่องข้อความทักข้อความเข้ามาครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มนะครับที่เบอร์ add ไลน์0939654964 เพื่อนๆที่ติดตามรับชมแล้วก็สั่งจองน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดเข้ามาขอบพระคุณมากๆสำหรับ EP นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ